เอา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 แล้วครับก็กลับสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Rogue Piece นะนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนหาดาบ Wado นะฮะแล้วก็ตามด้วยสอนหาพ่อค้าตลาดมืดนะฮะแล้วก็สอนตีบวกเบ็ดตกปลาใหม่นะครับแล้วก็ตามด้วยสอนหาฉายาใหม่ Mastermind นะครับนะมาดูกันว่าหายังไงสำหรับใครที่มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะแต่ก่อนจะรับชมนะมีร้านมาแนะนำ Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate ห้าส่งของไวปลอดภัยแน่นอน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนหากันดีกว่าครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยฮะมีโค้ดมาแจกด้วยครับคือโค้ดนี้นะครับผมนี่ใส่จะใส่เข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ reroll charge นะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะลองใส่ก่อนนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมขอไปเตรียมโค้ดแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ใส่ไปเลย สอง เอ็ม วี ใส่ตรงนี้นะครับผมนี่ใส่ตรงนี้ไปแล้วครับอ่ากด setting มาแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อย reroll charge นะครับผมนี่แล้วก็ยี่สิบห้ากล่องมัดมัสติกเอ้ย mystic นะครับผมนี่ฮะก็ใส่ได้เลยก่อนที่จะหมดอายุไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนหาดาบ Wado กันดีกว่านะคุณผู้ชมนี่ฮะ ดาบ Wado จะเป็นดาบโซโลนะคุณผู้ชมนี่ฮะอ่าได้รับมาจากคุชินะนะครับผมมามาดูกันเลยครับวิธีการหาให้เราเนี่ยไปที่หลังเกาะทรายนะครับ มันจะมีเกาะด้านหลังเกาะทรายนะครับก็คือเกาะนี้นะฮะเกาะมหาเวทผนึกมัน พอเรามาถึงแล้วนะฮะให้เราเตรียมตังค์มาเลยหนึ่งล้านบาทนี่ หนึ่งล้านบาทนะครับผมนี่ฮะแล้วเราก็ซื้อได้เลยเพียงแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมก็จะได้แล้วครับนี่ฮะดาบ Wado นะครับมันจะเป็นระดับสีม่วงนะครับนี่ดูนะดูนะนี่เห็นไหม ระดับสีม่วงนะคุณผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็น skill แบบไหน skill ที่หนึ่งเลยนะเป็นการยิงคลื่นนะครับ นี่เป็นการยิงคลื่น skill สองก็เป็นการฟันด้วยแบบว่าอย่างนี้นะฮะนี่นี่เห็นไหมไหม มันจะเป็นการตีลังกานะคุณผู้ชมแป๊บนึงนะขอตั้งหลักก่อน นี่ ตีลังกาเอาไม่มาเว้ยโอเค แล้วก็ตามด้วยตีลังกานะครับผม skill แรกจะเป็นการแบบว่าปล่อยคลื่นไปข้างหน้าครับนี่ ส่วน skill สองนี่ฮะ skill จะมีทั้งหมดสอง skill เองครับคุณผู้ชมเห็นไหม โคตรน้อยนะครับผมแต่ว่ามันจะสังเกตดูว่ามันจะระยะไกลมากนะครับเออระยะระยะเนี่ยระยะการโจมตีมันจะไกลนะครับสามารถรับ quest มีฮอกเนี่ยแล้วก็ฟาร์มสองท่าเนี่ยสบายนะครับผมนี่เห็นไหม เออแล้วก็ฟันอีกทีนึงเรียบร้อยฟาร์มเพชรสบายครับนี่ฮะเออฟาร์มระยะไกลได้ปุ๊บแล้วก็ตามด้วยท่าตีลังกาแต่ว่ารู้สึกท่าสองจะ cooldown นานแถมไม่มี cooldown บอกกันนะว่า cooldown เท่าไหร่นะครับอืมนี่ฮะ นี่ท่าแรกส่วนท่าสองนี่ฮะโอ้โหดาบ Wado ก็ถือว่าพอใช้ได้นะแต่คิดว่าดาบอิจิโกะดีกว่านะครับแต่ราคามันถูกหนึ่งล้านบาทนะครับนี่ฮะหาตังค์แป๊บเดียวมาซื้อได้เลยเอาละครับนี่ก็เป็นดาบ Wado ที่จะมารีวิวแล้วก็สอนหานะครับมีแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมนะฮะส่วน skill อื่นมันก็จะไม่มีประมาณนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าที่จะมาสอนหานะคุณผู้ชมต่อมาครับก็คือพ่อค้าตลาดมืดนะคุณผู้ชมนี่ฮะพ่อค้าตลาดมืดเนี่ยมันจะอยู่เกาะตึกตรงนี้นะครับผมนี่ให้เรามาที่นี่นะครับแล้วก็มาตอนมืดนะคุณผู้ชมถ้ามาตอนเช้าเนี่ยจะไม่เจอมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าถ้าซูมจอตรงนี้นะฮะจะเป็นก้อนหินตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับตอนมืดเท่านั้นมันจะมาขายนะครับตอนเช้าเลยเช้าเมื่อไหร่มันจะหายไปทันที แล้วมันก็จะเอาไอเทมมาขายอะไรต่างๆ อย่างเช่นแบบว่าระดับ legend ระดับมีระดับสีแดงด้วยนะผมเคยเห็นอยู่แต่ผมไม่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับนี่ฮะระดับสีม่วงสีฟ้าสีแดงสีเหลืองนะครับนี่เราก็สามารถซื้อได้เลยนิ้วสุกุนะนี่หายากๆเนี่ยซื้อเลยนะครับผมนี่ฮะแต่มันจะใช้เพชรซื้อนะไม่สามารถเอาตังค์ซื้อได้นะครับนี่เอ้ยใช้ตังค์ซื้อหรือว่าเพชรซื้อเดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บอ๋อใช้ตังค์ซื้อนะไม่ต้องเอาเพชรซื้อนะผู้ชมนี่ฮะใช้ตังค์ซื้อเท่านั้นนะครับอ่าเราไม่ต้องเสียเพชรเลยนะครับผมนี่แล้วก็ซื้อได้เลย reroll charge นี่นะครับที่หายากๆเนี่ยนะครับรอดักขายเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มันหาง่ายก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผมหาง่ายนะฮะนี่พ่อค้าตลาดมืดเกิดประมาณแบบว่าสมมุติว่าเราเข้าเกมมาใช่ไหมห้านาทีเนี่ยมันจะมืดนะครับมันจะมาตอนมืดเท่านั้นแล้วก็สักพักหนึ่งมันจะเช้ามันก็จะหายไปเลยนะครับนี่ฮะจะมาเฉพาะตอนมืดเท่านั้นแล้วก็มีไอเทมหลายๆอย่างมาขายสุ่มมันจะเอามาสุ่มขายนะครับบางทีก็มาขายสามอันสี่อันห้าอันประมาณนี้ครับคุณผู้ชมลองมาซื้อได้นะฮะใครอยากได้แบบว่าที่สุ่มเผ่าหรือว่าอะไรต่างๆมันก็มาขายบ่อยอยู่นะฮะอ่าก็มาหาได้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันดีกว่าต่อมาครับก็จะมาสอนตีบวกเบ็ดตกปลานะคุณผู้ชมการตีบวกเบ็ดตกปลาเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยดวงดียิ่งขึ้นในการตกปลานะฮะหรือว่าจะลบเวลาเนี่ยเห็นไหมมันจะนับเวลาเนี่ยคุณผู้ชมนะครับมันจะลบให้แบบว่านับเร็วขึ้นนะครับผมนี่ฮะอ่าเราก็สามารถแบบว่าตีบวกได้มาเดี๋ยวผมจะสอนตีบวกแล้วกันนะฮะวิธีการตีบวกเลยให้เราเนี่ยไปหา reroll charge นะครับผมนี่ reroll charge จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า reroll charge นะผู้ชมไปหามาครับนี่ฮะอ่าตีบวกตีบวกหนึ่งครั้งใช้ห้าอันนะครับวิธีการแบบว่าหา reroll charge ใช่ไหม reroll charge ได้จากการเปิดกล่องพวกเนี้ยนะครับผมเนี่ยไอพวกกล่อง common ระดับ rare ระดับ epic legendary ก็ได้เปิดได้เลยปุ๊บ ก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันหรือว่าจะไปสุ่มได้ที่เกาะตึกนะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้สุ่มนะเพราะว่ามันเปลืองเพชรนะครับผมนี่ สามารถมาหา reroll charge จากการสุ่มอิจิโกะได้ตรงนี้นะครับผมแต่ไม่แนะนำนะเปลืองเพชรนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาบอิจิโกะก็ลองมาสุ่มดูนะเออเผื่อจะได้แบบว่าดาบอิจิโกะด้วยพอแล้วได้ reroll charge แล้วนะครับผู้ชมนะครับนี่ฮะก็ให้เรามาที่เกาะนี้นะนี่เกาะทันจิโร่ จะอยู่ใกล้เกาะหิมะนะครับ นี่มาที่นี่ปุ๊บนะครับผมจะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้แล้วก็จะมี blacksmith ตีกำลังตีแบบว่าตีดาบอยู่นี่ให้เรากดคุยได้เลยปุ๊บ มันจะมีให้เราเลือกเบ็ดนะฮะแล้วก็เลือกหมัด เลือกดาบนะครับผมนี่ให้เราเลือกเบ็ดนะคุณผู้ชมนี่แล้วเราก็ลองตีบวกดูของผมเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับของผมเนี่ยโคตรดีเลยนะครับนี่ฮะคือแบบว่ามันจะแบบว่าบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดวงดีนะแล้วผมเป็นคนดวงดีอยู่แล้วแล้วได้แบบดวงดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เวลาดูเวลาดูระดับหรือว่าโอกาสหรือว่าความสามารถดูตรงนี้นะครับนี่กดไปที่ตรงเครื่องหมายปริศนานี่ epic ก็จะลบเวลาการตกปลาให้มันเร็วขึ้นนะครับนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะบวกความดวงดีเวลาตกปลา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับนี่ฮะเออนี่ อ่าก็จะมีประมาณนี้ให้คุณผู้ชมลองดูนะลองตีบวกได้นะแต่ผมไม่ตีบวกแล้วกันนะผมดีอยู่แล้วไงนะครับผม perfect อยู่แล้วนะครับผมอ่าโอเคผมก็แบบว่าการตกปลาก็ช่วยทำให้แบบว่าตกได้ไอเทมทุกอย่างในเกมแล้วก็มี แล้วก็มีโอกาสได้ปลานะครับแต่ปลานี่ได้บ่อยแน่นอนนะครับเออพอได้ปลาก็ไปขายก็จะมีปลาระดับ rare นะครับนี่อันนี้ปลากระสูบหรือปลาดีแซลมอนไม่รู้นะครับแล้วก็มีระดับ common นี่ไม่ต้องกินอะไรเลยมีแต่ก้างนะครับผมมี epic legendary ยังไม่เคยเห็น epic เนี่ยก็จะเป็นแบบปลาดีโม แล้วก็เอาปลามาขายได้นะคุณผู้ชม อ่ามันจะได้เพชรนะเวลาเอาปลามาขายปุ๊บเห็นไหมได้เพชรนะครับผมนี่ตกได้เลยจะมีแบบได้ปลาแล้วก็ได้ item ในเกมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโฮเคียวคุ นิวสุกุนะหรืออะไรต่างๆแต่มันอาจจะ drop ยากหน่อยอย่างเช่นแหวนลิงอะไรเงี้ยเออแหวนลิกะลิงอะไรแบบเนี้ยเนาะตกปลาเนี่ยกดตัว E เนี่ยนะครับเนี่ย สามารถเขย่าจอได้นะเพื่อเพิ่มความไวนะครับนี่เขย่าได้ อ่าหรือจะปล่อยก็ได้เนี่ยใครไม่อยากเขย่าปล่อย เอ เอฟ เค คืนนึงไปยาวๆแล้วก็ไปขายทีเดียวได้เพชร กลับมาที่ได้ item อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับอาจจะได้ reroll อะไร relic อะไรเงี้ยเออนะครับผมนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างสุดท้ายดีกว่าก็คือฉายาต่อมาก็จะมาสอนหาฉายานะคุณผู้ชมอ่าฉายาใหม่ก็คือชิ้นนี้นะครับนี่ให้เรามาที่เกาะแรกนะ ฉายาใหม่คือมัตเตอร์มิงนะครับเอ้ยมัตเตอร์ไมนะครับมัตเตอร์ไมมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพชรนะครับผมเวลาฟาร์มเพชรเนี่ยมันจะได้เพชรมันจะได้เพชรเยอะขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเยอะขึ้นยังไงนะอาจจะตีบอสเลยเยอะขึ้นหรือว่าเปิดกล่องแล้วได้เพชรเยอะขึ้นก็ว่าไปนะครับผมก็ยังไม่แบบยังไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมส่วนวิธีการได้เลยให้เราเนี่ยทำการตกปลานะครับเอาไปขายนะครับผมจำนวนร้อยตัวเออไม่ใช่ร้อยตัวนะร้อยครั้งนะครับนี่เราตกไปเลย ตกเสร็จแล้วเราจะได้หนึ่งตัวมาใช่ไหมแล้วเราก็ไปขายทันทีนะครับ อ่าเอาไปขายทันทีนะอย่าดองไว้ร้อยตัวนะครับพอได้ปลาปุ๊บเอามาขายปั๊บเลยนะครับผมนี่ปุ๊บขายไปเลยปุ๊บแล้วก็ไปตกต่อทำอย่างนี้ให้เรื่อยๆให้มันได้ร้อยตัวนะผู้ชมนะครับ พยายามอย่าดองนะให้คุณผู้ชมเนี่ยตกปุ๊บเอาไปขายเอาไปขายทันทีนะพอขายครบร้อยครั้งนะครับขายครบร้อยครั้งเราก็ได้ฉายามาเลยนะครับนี่อันนี้น้องเบิร์ดเขาบอกมานะครับ อ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราสะสมร้อยตัวในกระเป๋าเอาไปขายทีเดียวเนี่ยมันจำไม่ได้นะครับผมมันจะต้องเอาไปขายแบบเรื่อยๆเรื่อยๆให้ครบร้อยครั้งนะเออร้อยครั้งนะไม่ร้อยร้อยตัวนี่ครับเอาไปขายเลย ได้ปุ๊บเอาไปขายเลยครับนี่ก็เป็นวิธีการได้ฉายานะผู้ชม ถามว่าง่ายไหมมันก็แบบว่าเหนื่อยอยู่นะนี่ต้องคอยแบบว่าเด็ดไปเด็ดมาตลอดเวลานะครับถามว่าใช้ฉายาไอ้นี่ได้ไหมนะครับเพราะว่ามัน auto auto ขายใช่ไหมเหมือนจะไม่ได้ว่ะนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับไอ้ฟิตแมนอะไรเนี่ยนะครับเออฟิตเตอร์แมนเนี่ยนะครับเออมันจะขายปลาอัตโนมัตินะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าเออถ้าไม่มั่นใจก็ลองเอาเดินเอาไปขายทีละรอบก็ได้นะครับให้ครบร้อยครั้งมันก็จะได้ฉายาทันทีนะครับนี่ก็คือตกปลานี่แหละครับคุณผู้ชม ก่อนจะไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มเผ่ากันดีกว่านะคุณผู้ชมผมอยากได้เผ่านี่มากเลยอลันคานะผู้ชมนะเออซึ่งมันต้องใช้โฮเคียวคูเนี่ยทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะอ่าแล้วก็มันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้นะผมแค่อยากได้เฉยๆนะครับมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะผู้ชมนี่ฮะโฮเคียวคุตอนนี้มีสิบสี่อันนะครับมาฮะได้ไหมเฮ้ย ได้เลยทันที ป่ะได้ป่ะได้ป่ะเมื่อกี้เหมือนจะได้ไหม เออเอาน้องเขาตีบอสอยู่นี่หว่าโอเคก็ขอให้ได้ของแล้วกันนะจากตีซองจินวูเหมือนจะไม่ drop นะคุณผู้ชมนะครับเออเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันดีกว่านะไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาได้เนี่ยมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะเออ ไม่ได้นะฮะโอเคไม่ได้ก็ต่อเลยครับรออะไร อ่าไม่ได้ก็ต้องต่อแล้วนะครับงานนี้ไปฮะเฮ้ย drop ปะ drop ปะเวลา drop เป็นไงกันเนี่ยโอ้ยได้แล้วครับอลันคา นี่ เวลาเด็ดจะเป็นอย่างนี้นะผู้ชม แม่งอย่างเท่ครับผม โอ้โห เป็นไง หาโฮเคียวคูนะ แล้วก็มาสุ่มดูนะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะในการแบบว่าจะได้เผาอลันคานะครับนี่ เออ แล้วก็มีหน้ากากเท่ๆด้วยนะดูดิ จับซาดโอเคก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทุกอย่างที่สอนไปและแถมวันนี้ผมดวงโคตรดีนะครับนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มรีโลไอเบ็ดตกปลาเนี่ยแป๊บเดียวผมก็ได้ แต่ผมไม่ได้สุ่มให้คุณผู้ชมดูหรอกนะฮะ เออ หรือว่าจะอะไรต่างๆ โอ้โห บอกเลยว่ากดไลค์นี่ไม่ธรรมดา กดไลค์แล้วดวงดีแน่นอนนะครับ อ่า ลองกดดูครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า